สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tleks Channel ครับคลิปนี้นะครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับอย่างคุณป๊อกเด้งนะครับผมที่ไว้วางใจแล้วก็นำรหัสคือตัวนี้ฮะคีแรน TIERNEY มาให้ผมรีวิวยังไงก็ขอบคุณมากนะครับและก็หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วครับว่า TIERNEY ครับอัพตันแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ครับแต่ถ้าลองขยับ TIERNEY ครับไปเป็นแบบกองหลังนะครับ ซี บี เนี่ยเจ็ดสิบแปด กองกลางตัวรับครับ ดี เอ็ม เอฟ ครับจะอยู่ที่ แปดสิบสี่ ครับและก็ในส่วนของแบ็คขวานะครับ อาร์ บี จะอยู่ที่ แปดสิบหก ครับและก็ขยับไปดูเกี่ยวกับเรื่องของ detail สักเล็กน้อยครับกับส่วนสูงครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรนะครับผมมาในเวอร์ชัน ยี่สิบสาม ปีครับเป็นผู้เล่นที่ถนัดเท้าซ้ายนะครับ player cost เนี่ยสามสิบห้าและก็เลเวลตันกับเลเวลสามสิบสามนะครับผมส่วนในเรื่องของ stat ภายในเกมเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่เล่นเกมรับค่อนข้างที่จะไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะแต่ว่าเกมรุกเนี่ยผมว่าเอาเรื่องอยู่เลยนะครับสำหรับตัวนี้แต่ก็เหมือนเดิมครับมาเริ่มที่ความสามารถโดยรวมของเกมรุกนะครับ Offensive Awareness ครับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า Ball Control นะครับการควบคุมบอลนะครับ แปดสิบสี่ Dribbling การเลี้ยงบอลก็ แปดสิบสี่ เช่นเดียวกันครับและก็การเลี้ยงบอลต่ำนะครับ Tight Possession ครับจะอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด นะครับส่งสั้น Low Pass เนี่ย แปดสิบสี่ แล้วก็นี่ฮะส่งไกลนะครับ Lofted Pass เนี่ยสูงถึง เก้าสิบสาม ครับการจบสกอร์นะครับ Finishing เนี่ยหกสิบแปด การโหม่ง Heading เนี่ยเจ็ดสิบห้า นะครับแล้วก็ลูกฟรีคิกหรือลูก set piece นะครับ เจ็ดสิบ ยิงโค้งหรือว่ายิง curve เนี่ยเจ็ดสิบแปด แล้วก็นี่ฮะ speed ความเร็วนะครับสูงถึง เก้าสิบหก ส่วน speed ต้นเนี่ยเก้าสิบสาม นะครับพลังการยิงครับ Kicking Power ครับ แปดสิบหก แล้วก็กระโดดจัมป์ก็ แปดสิบหก เช่นเดียวกันเลยนะครับความแข็งแกร่งนะครับ แปดสิบสาม แล้วก็ balance ครับ แปดสิบหก และก็ส่วนในเรื่องของความอึดนะครับสูงถึง เก้าสิบห้า ครับและก็นี่ฮะความสามารถโดยรวมทั้งหมดของเกมรับนะครับ แปดสิบเอ็ด ball winning ครับ เจ็ดสิบเก้า แล้วก็ความดุดันครับ แปดสิบเอ็ด นะสำหรับ TIERNEY และก็ไปดูเกี่ยวกับการใช้เท้านะครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเฉพาะเท้าซ้ายนะที่ใช้ได้นะครับแล้วก็ความแม่นยำค่อนข้างโอเคอยู่แล้วก็ฟอร์มครับอยู่ที่ห้าแต่ไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยฟอร์ม A อยู่นะครับหัวตั้งบ่อยมากเกี่ยวกับ TIERNEY ครับแล้วก็ส่วนในเรื่องของสกิล passive ครับแน่นอนตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบ็กซ้ายที่สกิลอาจจะไม่ครบ สิบ สกิลครับมีแค่ทั้งหมดเนี่ยหกสกิลเท่านั้นก็จะประกอบไปด้วยสับขาหลอกนะครับมี pinpoint crossing นะครับการ cross จากด้านข้างแล้วก็นี่ฮะ low lofted pass ก็มีครับมี long throw ด้วยนะครับทุ่มไกลแล้วก็กัปตันทีมรวมไปถึงหัวใจนักสู้อย่าง Fighting Spirit ครับ TIERNEY ก็ติดมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของสไตล์การเล่นครับเป็น Offensive Fullback Offensive Fullback เนี่ยก็คือแบ็กจอมบุกที่สามารถเติมเกมขึ้นไปนะครับเปิดบอลได้ cross บอลดีเกี่ยวกับคีแรน TIERNEY นะครับผมสำหรับคีแรน TIERNEY ตัวนี้ครับเรียกว่าอัพตันแล้วนะครับจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่สำหรับตำแหน่งของแบ็กซ้าย แอล บี ครับและก็แน่นอนครับน่าจะมีคำถามตามมาว่าคีแรน TIERNEY กับตัวเก่าเนี่ยตัวไหนเก่งกว่ากันนะครับก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ย ตัว เก้าสิบสี่ นะครับ อัพค่าพลังมาได้ค่อนข้างโดดเด่นหลายด้านครับ ไม่ว่าเป็นการเกมรับดีขึ้นนะครับ การเปิดบอล แล้วก็ความอึดที่ค่อนข้างดูดีกว่านะครับ แต่ตัวเก่าก็จะมีค่าพลังที่โดดเด่นกว่าในบางด้านเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยผมว่าค่อนข้างโอเคแล้วนะครับผม แล้วก็ผมจะขอพูดถึงเรื่องของเกมรุกก่อนเลยนะครับ ในฐานะที่เป็นแฟนอาร์เซนอลเหมือนกันนะฮะ ก็ต้องบอกเลยว่าคีแรน TIERNEY ตัวนี้ครับเป็นตัวที่เล่นเกมรุกเนี่ยได้ปกติเหมือนเดิมครับ เพราะว่าสไตล์การเล่นเนี่ยเป็น Offensive Fullback นะครับ ก็คือแบ็กจอมบุก แบ็กที่เป็นแบ็กสายเกมรุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเติมขึ้นมายิงก็มีบางครั้งนะครับ เพราะว่าคีแรน TIERNEY เนี่ยพลังการยิงเขามีนะครับถึง แปดสิบหก การจบสกอร์เนี่ยแน่นอนมันเป็นตัวที่ถ้ามองกันในเรื่องของการจบนะ มันคงไม่เข้าหรอกบางลูกครับ แต่ถ้ามีบางลูกที่แบบมันเข้าข้อจริงๆ มันเข้าล็อกจริงๆเนี่ยมันก็มีหายเห็นบ้างบางครั้งนะครับผม และก็ในเรื่องของเกมรับครับคีแรน TIERNEY เนี่ยผมก็ต้องยอมรับนะครับว่าเกมรับของเจ้าตัวเนี่ยเป็นอะไรที่เล่นลำบากนะครับ ค่าพลังเนี่ยก็น้อยอยู่แล้วนะครับ แถมส่วนสูงเนี่ยแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เท่านั้น การที่จะไปปะทะกับกองหน้าหรือตำแหน่งปีกที่มีความแข็งแกร่งเยอะเนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้างลำบาก แต่ถามว่าแย่งได้ไหมเนี่ยมันก็มีบางจังหวะที่แย่งได้นะครับ คือแบบต้องรอจังหวะเขาแตะบอลห่างตัวเงี้ยถึงจะแย่งได้ หรือไม่ก็เล่นนะครับรุม สองหนึ่งเนี่ยก็แย่งได้นะครับ แต่ถามว่าตัวตัวปุ๊บวิ่งไปกระแทกเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากอยู่นะครับผม แถมคีแรน TIERNEY ครับ skill เกมรับ passive เนี่ยไม่มีเลยนะครับ man marking ไม่มี heading การโหม่งก็ไม่มีที่สำคัญครับ interception เนี่ยคีแรน TIERNEY ก็ไม่ติดมาให้นะครับ นี่คือเป็นสาเหตุที่ TIERNEY เนี่ยเล่นเกมรับค่อนข้างลำบากนะครับผม และก็ในเรื่องของการเลี้ยงบอลนะครับ การพาบอลขึ้นไปเนี่ยผมว่าเป็นตัวที่ไปกับบอลได้ดีนะ สามารถกระชากปุ๊บวิ่งต่อเนื่องเนี่ยได้แบบสบายๆครับ แต่ถามว่าคล่องไหมเนี่ยมันก็ไม่คล่องอยู่แล้วเกี่ยวกับแบ็กซ้ายตัวนี้นะครับ และก็ส่วนในเรื่องของการทำเกมครับ นี่คือผมอยากเสนอมากนะครับว่า TIERNEY เนี่ยเป็นแบ็กซ้ายที่ ไม่รู้แหละว่าจะเป็นตัวท็อปภายในเกมหรือเปล่านะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยทำเกมดีมากนะครับ โดยเฉพาะการเปิดบอล การเปิดบอลนะครับ ค่าพลังเนี่ย เก้าสิบสาม ถือว่าไม่แย่นะสำหรับแบ็กซ้ายนะครับผม แถมคีแรน TIERNEY เนี่ย skill passive มาครบครับ ไม่ว่าจะเป็น pinpoint crossing นะครับ การ cross จากด้านข้าง หรือแม้แต่ low lofted pass ก็มี เรียกว่ามีเปิดพุ่งก็ดีนะครับ เปิดติดสกรูก็มี เรียกว่าค่อนข้างพร้อมนะสำหรับการเปิดบอลครับ แต่การ cut back ครับ ส่งสั้นเนี่ยก็สามารถทำได้บางครั้งเกี่ยวกับ TIERNEY ฮะ แต่ถ้าแนะนำก็คือ cross บอลเนี่ยน่าจะแม่นกว่าสำหรับ TIERNEY นะครับผม และก็ส่วนในเรื่องของความเร็วนะครับ speed เนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ อาจจะไม่จี๊ดเต็ม max เก้าสิบเก้า แต่ผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเร็วเอาเรื่องนะครับ speed เก้าสิบหก speed ต้น เก้าสิบสาม ครับ ใครที่แบบชอบแบบสายแบ็กซ้ายเร็วๆหน่อยเล่นเกมรุกมันๆนะ ผมว่า TIERNEY ก็สามารถตอบโจทย์คุณได้เช่นเดียวกันครับ และก็ขยับมาในเรื่องของร่างกายนะอย่างที่ผมเรียนไปครับ TIERNEY เนี่ยมันดู รูปร่างในเกมนะอาจจะดูแบบตันๆหน่อยหนาๆหน่อยนะแต่เล่นจริงเนี่ยคือมันสู้กองหลังเนี่ยค่อนข้างยากเอ้ยไม่ใช่คือมันสู้กองหน้าฝั่งเขาอ่ะค่อนข้างยากนะครับคือมันต้องลุมสองหนึ่งอ่ะ ตัวตัวเนี่ย TIERNEY ค่อนข้างเอาลงยากนะต้องใช้จังหวะหรือว่าเหลี่ยมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมสำหรับการเล่นเกมรับนะฮะแต่ผมจะชอบ TIERNEY ในเรื่องของความอึดครับความอึดเนี่ยเก้าสิบห้าเป็นแบ็กซ้ายที่แน่นอนครับเติมได้ทั้งเกมนะครับแล้วก็ไม่หมดด้วยขึ้นไปเกมรุกใช่ไหมแล้วก็ลงมาเกมรับครับแต่แน่นอนนะครับผมจะเรียนอีกหนึ่งอย่างว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบ็กจอมบุกมันเล่นเกมบุกดีก็จริงครับแต่ว่าเกมรับเนี่ยมันอาจจะหลุดตำแหน่งได้ถ้าโดนจังหวะสวนกลับมาเนี่ยนี่คือปัญหาของ TIERNEY หนึ่งอย่างนะครับผมและก็ในส่วนของเรื่องสกิล passive นะครับที่มีเด่นๆนะผมคัดมาสองสกิลครับก็จะมีพวก Pinpoint Crossing นะครับการ cross แล้วก็ Low Lofted Pass เกี่ยวกับการเปิดบอลเหมือนกันครับแต่ TIERNEY ตัวนี้ครับคุณผู้ชมอยากได้อะไรเนี่ยเพิ่มให้มันได้หนึ่งสกิลครับยกตัวอย่างเช่นอยากให้มันแย่งบอลดีขึ้นก็เพิ่ม Interception ครับหรืออยากให้ตัวนี้เนี่ยประกบตัวแบบตำแหน่งไม่ค่อยหลุดก็เพิ่ม Man Marking เข้าไปหรือถ้าคุณผู้ชมเป็นสายเลี้ยงบอลก็เพิ่ม double touch ก็ได้นะผมไม่ว่าหรือจะเป็นสายแบบโอ้โหแบ็กซ้ายต้องยิงว่ะนะครับก็เพิ่มเกี่ยวกับ Rising Shot ไปนะฮะเพิ่ม Long Range Shooting เพิ่ม Dipping Shot เนี่ยเพิ่มได้หมดเลยเกี่ยวกับ TIERNEY อยู่ที่เราแล้วนะครับผมและคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคนที่ดูแล้วชอบใจคลิปนี้ครับหรือคิดเห็นต่างกันหรือเหมือนกันเนี่ยสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้คลิปนะครับผมและเดี๋ยวยังไงมาเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ